สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ตอนนี้ก็ข้างนอกอากาศเย็นนะครับ แน่กรมอุตุนี่เขาพูดถูกเนาะ ว่าอากาศจะเย็นลง แน่นอนครับ
กี่วัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ากี่วันนะ แต่ก็บอกว่าอากาศจะเย็นลง อากาศจะเย็นลงนะครับ ก็เย็นจริงๆนะครับ ข้างนอก ข้างนอกอากาศเย็นครับ ข้างนอกอากาศเย็น
ไปเข้าห้องน้ำเที่ยวยัง
<laughs> ผมไปเข้าห้องน้ำเดินกลับมายังขาสั่นเลย อากาศเย็นครับ อากาศเย็นนะครับ นี่นั่งอยู่ข้างในกันแล้วครับ บางท่านก็ออกไปนะครับ เดินออกไปก็กอดอกไปแล้วครับ บางท่านก็จะออกกำลังกายนะครับ ถ้าบ้านเฮากะมานั่งโซเลกันแหละครับ ตอนเช้าๆนะครับ ว่าไงสุดหล่อเป็นไง หลับฝันดีไหมเมื่อคืนนี่
นอนก็นอนไม่หลับ
นอนก็นอนไม่หลับ พ่อบอกนอนไม่หลับ พ่อคิดถึงบ้านแล้ววะ นี่นอนไม่หลับ
ผมก็นอนบ่หลับอยู่บ้าน
อยู่บ้านนี่คือกัน
ตี 1 นี่ตื่นแล้ว ถ้าได้กินในเหล้าขาว
เป็นที่หมอนรองกระดูกปลิ้นนะครับ น้องคนนี้นะครับ อายุยังน้อยๆอยู่นะครับ 29 ปี หมอนรองกระดูกนะครับ เป็นหมอนรองกระดูกล้วนๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ
คือว่าเรา
หมอนรองกระดูกเสียหายนะครับ
นอนมาเยอะแล้ว
นี่ครับ หมอนรองกระดูกเสียหายนะครับ
ไปนู่นไปนี่
ตี 5 ก็ถึงร้านค้าแล้ว ไปลุก
ใช่เลย
ถอน ถอน
เออ ถอน ถอนนี่เลย จะถอนตุกลูกวะเนี่ย เหมือนเดิมเลยพี่
เคาะประตูร้านค้าตั้งแต่ตี 5 เลยอะ ต่ำ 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 ตื่น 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 ตื่น
ถ้าไปมันมีเงินเขามาให้เซ็นนะ เขายังได้ขาย ต้องมีเงิน 15 บาทหรือ 10 บาทก็ยังดี
หยุดเหล้าหยุดได้ แต่หยุดบุหรี่นะ แกหยุดยังไม่ได้ พยายามให้หยุด แค่แน่นหน้าอก เมื่อคืนก็แน่นเลย อมใต้ลิ้น บอกว่าให้หยุด
ถ้าไม่หยุดก็เบาๆลงบ้าง
เห็นไอ้หัวหน้าเนี่ย ไอ้สิบเอกอะ จับพวกกัญชาได้ไง มันฟังอันนี้เลยนะ
ไปว่า โอ้ ไปอยู่
กูกล้าถึงชาที่ว่าอย่างนี้ มันเอามาอยู่
นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ นี่ ถ้าคนเยอะๆก็จะคึกคักนะครับ
ฟังนี้กูไม่กล้า
จะคึกคักนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเล่าสู่กันฟังนะครับ
มู
ไปทำ วีรกรรมตรงโน้นตรงนี้มานะครับ
จ้า หมู
ทำวีรกรรมตรงโน้นตรงนี้มาบ้างไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้มาบ้างนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ จะเล่าสู่กันฟังครับผม
คนเอาเว้ย
นี่ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
เอาใน
บรรยากาศภายในห้องนะครับที่โฮมสเตย์นะครับ
เออดูสายตา
ท่านไหนที่รักษาต่อหรือว่าต้อง รักษากันยาวเนี่ยครับเราก็จะมีที่พักให้นะครับ การรักษาที่นี่ก็จะเป็นการจับเส้นล้วนๆนะครับ
พวกนั้นน่ะ
เป็นการจับเส้นจับเส้นด้วยมือของคุณหมอเอง การสะกิดเส้นด้วยมือนะครับ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือใดๆช่วยนะครับไม่มีการผ่าตัด
เจอกันอยู่
ไม่มีการฝังเข็ม
มึงใช่ป่ะ
ไม่มีการฟาดครอบแก้วไม่มีเอาผ้ามาดึงรั้งกันไม่มีเอาไม้มาตอกป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะครับ
บ้านไหน
แล้วก็ไม่มี นโยบายกินยาชุดนะครับ
อย่างซื่อ
ชุดละ 7,500 ชุดละ 2,500 ชุดละ 3,500 กินอาทิตย์หนึ่งยาหมดมาเอายานะครับไม่มีนะครับ ไม่มีครับเป็นฝีมือล้วนๆนะครับ
ไหวนี่เว้ย
ฝีมือล้วนๆครับ ใช้ฝีมือล้วนๆ เป็นการใช้ฝีมือล้วนๆเลย อย่างที่ผมบอกนะครับไม่มีการผ่าตัดไม่มีการครอบแก้วไม่มีการฝังเข็ม ไม่มีเอาไม้มาตีกันป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเล่นครับ ไม่มีเอาผ้าขาวม้ามาจับดึง โอ้กระโชกกระชากไม่มีครับ เข้าห้องนี้ให้ผู้ป่วยนอนที่พรมแล้วก็คุณหมอก็จะค่อยๆไล่เส้นสะกิดเส้นจัดกระดูกด้วยอัตโนมือครับ เป็นวิชาที่ทำร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็กครับ
นั่นแหละไอ้ที่มันยากมันยากขนาด
เป็นศาสตร์โบราณนะครับศาสตร์โบราณแท้นะครับ เป็นคุณหมอท่านเป็นชาวพม่านะครับที่นี่ครับ เป็นชาวพม่านะครับและจะไม่โอ้อวดสรรพคุณตัวเองนะครับ
ตรงนี้คนเยอะ
ไม่มีโอ้อวดสรรพคุณตัวเองว่าผมเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ครับไม่มีครับ ท่านที่ติดตามในเพจนะครับเคยเห็นคุณหมอท่านรักษาโชว์ไหมครับไม่มีครับ
เออเนี่ย
มีแต่รีวิวคนที่หายแล้ว
กำลังสร้าง
นะครับเท่านั้นเองนะครับ
สี่เลน
ถ้าอยากเห็นนะครับก็ เข้ามาดูด้วยตาตัวเองครับ บางคนก็ทักมาว่าทำไมไม่รีวิว คุณหมอเวลารักษาคนบ้างไม่ครับ ท่านไม่ให้ทำครับ ท่านไม่โอ้อวดนะครับไม่โอ้อวดสรรพคุณตัวเอง ของดีเขาไม่มีโชว์ครับเขาไม่โชว์กันครับ คุณหมอบอกว่าไม่ต้อง ไม่ทำไม่เอานะครับ ท่านสั่งเลยนะครับไม่เอานะครับไม่ให้ทำ จะรีวิวก็รีวิวแค่คนป่วย ที่หายแล้วนะครับเท่านั้นเองนะครับผม ที่ท่านให้ทำ ถ้าอยากรู้อยากเห็นอยากหายก็ต้องมาหาท่านที่นี่ครับ เหมือนหลายๆท่านที่มานะครับ หลายๆท่านที่มาก็ หายแล้วก็กลับบ้านนะครับ หายแล้วก็กลับบ้าน หายแล้วก็กลับบ้าน บางท่านก็เป็นน้อยบางท่านก็เป็นมากอาการของแต่ละคนมัน ไม่เหมือนกัน ความเจ็บปวดก็จะ ไม่เท่ากันบางคนก็ไม่เจ็บไม่ปวดเท่าใดบางคนก็เจ็บไม่ได้ นอนไม่ได้เนื่องจากว่ามีอาการเจ็บปวดนะครับ ก็จะนอนไม่ค่อยหลับ นี่นะครับ ตอนเช้าๆนะครับเก็บบรรยากาศมาให้ดู ก็ได้ดูอาการแต่ละคนนะครับวันนี้เป็นอะไรบ้างนะครับซึ่ง วันนี้ก็ เหมือนเดิมเราจะมาติดตามกันเหมือนเดิมนะครับว่าวันนี้ก็เป็นวันอังคาร ครับ ก็จะมาลุ้นกันว่าเป็นอย่างไรนะครับผู้ป่วยจะมาเยอะมาน้อยอย่างไงครับ จะมีผู้ป่วยคนใหม่แวะเวียนเข้ามาไหมยังไงนะครับ เราจะมาติดตามกัน เราจะมาติดตามกันนะครับ แต่เราจะออกไปข้างนอกกันสักหน่อย ไปดูไอ้ ตัวเล็กครับที่เดินออกไปเมื่อกี้นะครับ เราก็ออกมาดูข้างนอกกันนะครับ นี่บรรยากาศก็จะครึ้มๆครับ อากาศเย็นครับค่อนข้างที่จะเย็น เหมือนฝนจะตกนะครับ มันเหมือนฝนจะตกแต่ไม่รู้มันจะตกไหมครับ ไม่รู้มันจะตกไหมนะครับ นี่ก็ไปเดินมาแล้วนะครับ ออกกำลังกายครับผม ออกกำลังกายมาแล้วจะเข้าห้องพักผ่อนนะครับ สังเกตดูลมนะครับจะมีลมเข้ามา หนาวไหมแม่หนาวไหม แม่บอกหนาวเลยนะครับ เราจะมาดู ลมมันลมครับวันนี้มันลม อากาศเย็นเลยนะครับ ครับ เข้าห้องไปแล้วนะครับ ลูกพี่ใหญ่ของเราก็ลุยแล้วครับฝั่งโน้นครับ ออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ พี่ใหญ่ของเราก็ลุยเหมือนกันครับ อ๋อ เย็นคือว่าเหรอแม่เอ้ย ท่านเดินทุกวันนะครับ เดินทุกวันทุกวันนะครับ วันละสองครั้งสามครั้งนะครับ แล้วก็จะไปบำบัดที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ จะไปบำบัดที่โรงพยาบาลนะครับ ดูข้างในเรามาดูข้างนอกครับ โอ้ อากาศเย็นพี่น้อง เย็นมากๆ ครับ เย็นจ้อยๆ เลยนะครับ วันที่เขาว่าจริงๆ ว่าจะอากาศจะเย็นลง แล้วก็จริงๆ ครับ ผักเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็มีผู้ป่วยนะครับ ซื้อกลับบ้านนะครับ ที่มารักษานะครับ หลายๆ ท่านเมื่อวานนี้ครับ ก็ซื้อกลับไปคนละ 100 200 นะครับ ซื้อติดไม้ติดมือกันไปครับ คนละ 100 บาท 200 บาทครับ ก็พอได้หมุนเวียนครับ ก็พอได้หมุนเวียนนะครับ นะครับ เราจะมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าวันนี้คนจะมาเยอะหรือมาน้อยนะครับ เรามาลุ้นกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ